อีกหนึ่งงานนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเรียนเชิญกันค่ะ ไปใช้จ่ายเงินหน่อยนะ กระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อย โดยเฉพาะ คนที่เขาอยู่ในภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี เขาบอกว่ามาช่วยใช้จ่ายมาช่วยซื้อของกันเยอะๆหน่อยเถอะ โดยเฉพาะในสิ้นปีนี้ อย่าสั่งของจากเมืองนอกมาอย่างเดียว อย่าสั่งเฉพาะแอปพลิเคชันที่ถูกๆ แต่ว่าไม่การันตีคุณภาพนะ เอส เอ็ม อี ไทยเราคุณภาพดีเสมอจริงหรือเปล่าไปคุยกับท่านนี้เลยนะคะ confirm ได้คุณแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยค่ะ คุณแสงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนูนาครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยครับ
ขอบพระคุณนะคะ ให้โอกาสเราได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งต้องมาตรวจการบ้านกันหน่อย
ครับ
ค่ะวันนี้พูดคุยชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมพูดคุยกันถึงเรื่องของ เอส เอ็ม อี ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง และอยากจะเรียกร้องอะไรนะคะ มีท่านหนึ่งให้ความคิดเห็นมาดีมากเลยคุณแสงเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ดิฉันเรียนเชิญประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยมาคุยกัน เนื่องจากว่าครม.แพทองธารเข้าบริหารงานมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ สองสาม เดือนแล้วเนาะ โดยที่ไม่มีช่วงฮันนีมูนพีเรียดเลย แล้วเราก็ส่งการบ้านไปที่รัฐบาลและ คุณแสงเคยให้ไว้ สี่ห้า ข้อด้วยกัน เอ้ย จริงๆเรากี่ข้อนะ
ตอนนั้นที่
อืม
ให้โจทย์ไว้หกข้อครับ
หกข้อใช่ไหมอ่า
หกข้อ ของ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งก็มี ทั้งเรื่องของเรื่องแรกก็คือเรื่องของ
ทวนหน่อยไหมเออทวนหน่อยดีกว่า
ดีไหมครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะครับ
อือฮึ
เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการและการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน
ค่ะ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของการเพิ่มการเข้าถึงแหล่งทุนต้นทุนต่ำให้กับ เอส เอ็ม อี และการแก้หนี้ทั้งระบบ นะครับเรื่องที่สี่ครับก็คือเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และแรงงานอย่างเป็นคู่ขนานนะครับเรื่องที่ห้าก็คือแก้ไขปัญหากฎหมายที่เป็นอุปสรรคนะครับกับการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ ส่วนเรื่องที่หกเป็นเรื่อง ร้อนๆเรื่องของการปกป้องผู้ประกอบการไทยจากทุนข้ามชาตินะครับที่มาอย่างผิดกฎหมายนะครับ
อืม อือฮึค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หลังจากที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศระยะหนึ่งและกระทรวงอุตสาหกรรมเนาะก็จะเป็นกระทรวงที่เกี่ยวเนื่องกับเรานอกเหนือจากกระทรวงพาณิชย์ที่เขาจะช่วยขายและกระทรวงอุตเขาก็มีนโยบายนู่นนี่นั่น เท่าที่เราดูอยู่หกข้อของเรา รัฐบาลหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เขาได้หยิบยกไป แก้ไขปัญหาหรือว่าหยิบยกไปเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายบ้างหรือยัง
ครับก็ อยากเล่าให้กับทาง พี่หนูนากับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้รับทราบว่าจริงๆเนี่ย
อือฮึ
เราก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับว่าที่ตลอดระยะเวลา ตั้งแต่เข้ามา ขับเคลื่อนนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ก็มีนโยบายเร่งด่วนที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านประกาศนะครับสิบเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบการดูแลส่งเสริมปรับปรุงผลประโยชน์ของผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับรวมถึงเรื่องของ การลดค่าโดยสารนะครับในเขตกทม.
ครับแล้วเรา เราต้องการที่จะดูแลผู้ประกอบการที่มีธรรมาภิบาลแต่เขาอาจจะขาดขีดความสามารถ นะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับหรือเขาอาจจะขาดแต้มต่อเนี่ยเราก็มองว่าการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบเนี่ยเรามีจำเป็นต้องมีกลไกการฟื้นฟูและพัฒนา SME อย่างเป็นระบบนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ ส่วนเรื่องที่สองครับเรื่องของการดูแลส่งเสริมพร้อมกับปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการ SME นะครับเราก็เห็นการขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ท่านพิชัยเนี่ยนะครับรวมถึงในในในอดีตเนี่ยท่านภูมิธรรมเองเนี่ยท่านก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเป็นวาระเร่งด่วนเช่นกันในเรื่องของการที่จะปกป้องผู้ประกอบการ SME เนี่ยนะครับ จากทุนข้ามชาติที่มาแบบผิดกฎหมายนะครับสินค้าไม่ได้มาตรฐานนะครับสินค้าลักลอบหนีภาษีนะครับรวมถึงการมีนอมินีนะครับที่มาทำให้เกิด นะครับเราก็เห็นกระทรวงแรงงานในการมีเป้าหมายในการแก้ไขกฎหมาย ต่างๆนะครับ ที่ดีหลายๆเรื่องนะครับแต่เราก็ยังกังวลใจเพราะว่าแผน พี ดี พี ของประเทศเนี่ยเราเองเรายัง พึ่งพา เรื่องของพลังงานฟอสซิลนะครับในขยายในการขยายโรงไฟฟ้า
อืม
ที่ ใช้พลังงานเป็นแก๊ส ธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ เรามองว่าเรื่องของการพลังงานทั้งน้ำมันและไฟฟ้าเนี่ย รวมถึงภาคการขนส่งเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อต้นทุนของผู้ประกอบการในทุกขนาด นะครับแล้วเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนนะครับเราเข้าใจดีว่า ภาวะ สงครามภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันทำให้ต้นทุนต่างๆเนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่เรามองว่าถ้าเราจะ transform ไปสู่เรื่องของ Green Energy นะฮะหรือ Clean Energy เนี่ยนะครับก็ต้องมีกลไกในการที่จะมาส่งเสริมอย่างเป็นระบบเป็นรูปแบบนะครับโซล่า